ข้อหารือของผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้หารือไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้หนังสือ จากทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเลยว่าเรื่องที่หารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหน่วยราชการดำเนินการไปถึงไหนแล้วปัจจุบันนี้ยังไม่ได้หนังสือสักฉบับเลยนะครับเลยขออนุญาตท่านประธานได้ติดตามครับขออนุญาตท่านประธานได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนะครับมากราบเรียนท่านประธานเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาดำเนินการครับผมนายอัครเดช วงษ์พิทักษ์โรจน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4อำเภอบ้านโป่งพรรครวมไทยสร้างชาติท่านประธานครับก่อนที่จะหารือท่านประธานผมขออนุญาตท่านประธานได้ติดตาม ข้อหารือของผมแล้วก็เพื่อนสมาชิกนะครับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ได้หารือไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับจนปัจจุบันนี้ยังไม่ได้หนังสือ จากทางสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเลยว่าเรื่องที่หารือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนหน่วยราชการดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับซึ่งก็ ติดตามมาหลายครั้งแล้วนะครับแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้หนังสือสักฉบับเลยนะครับเลยขออนุญาตท่านประธานได้ติดตามครับขออนุญาตท่านประธานได้นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดราชบุรีอำเภอบ้านโป่งนะครับมากราบเรียนท่านประธานเพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้พิจารณาดำเนินการครับเรื่องแรกครับถนนสายเลียบคลองชลประทานตำบลลาดบัวขาวถึงตำบลเบิกไพรซึ่งกรมทางหลวงชนบทได้ดูแลอยู่ได้ทำเฟสแรกไปนะครับตั้งแต่ถนนสี่เลนเบิกไพรไปที่หนองปลาหมอเนี่ยนะครับได้ทำไปแล้วเฟสหนึ่งนะครับตอนนี้เหลือเฟสที่2นะครับที่จะไปถึงที่ตำบลลาดบัวขาวยังชำรุดทรุดโทรมอยู่จึงขอให้กรมทางหลวงชนบทได้เร่งดำเนินการด้วยครับเรื่องที่2ครับถนนเพชรเกษมนะครับช่วงหน้าห้างแมคโครจังหวัดนครปฐมจนถึงแยกหนองโพซึ่งผ่านอำเภอบ้านโป่ง อยากให้ทางกรมทางหลวงนะครับได้ขยายจาก4ช่องจราจรเป็น8ช่องจราจรซึ่งได้เคยเสนอให้กรมทางหลวงพิจารณาแล้วนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยโครงการดังกล่าวยังไม่มีความคืบหน้าจึงขอให้ท่านประธานได้เร่งให้กรมทางหลวงได้พิจารณาเร่งรัดดำเนินการเนื่องจากการจราจรติดขัดมากครับ เรื่องที่3ครับขอให้กรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทยได้เร่งดำเนินการทำตลิ่งนะครับริมแม่น้ำแม่กลองช่วงตำบลเบิกไพร ตั้งแต่วัดบางพังถึงวัดปักแรดริมแม่น้ำแม่กลองซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยกระแสน้ำได้กัดเซาะริมตลิ่งชำรุดเสียหายเจ้าอาวาสทั้งสองวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดบางพังแล้วก็วัดปักแรดเนี่ยได้ขอให้ทางผมได้เร่งดำเนินการให้พี่น้องประชาชนด้วยครับขอบคุณท่านประธานครับ